อ๋อทำอะไรอ่ะ
ย้อมผม
ฮะ
ย้อมผม
ฮะ
ก็เนี่ย
แล้วมึงใช้แป้งอะไรอ่ะ
ก็แป้งเนี่ยแป้งย้อมผม
หรอ
อ๋อ ก็เนี่ยหวีให้ทั่วสิ
แล้วยาย้อมผมของอะไรอ่ะ
CRUSET อะนะ
เนี่ยเหรอ
เนี่ย CRUSET มีทั้งสีน้ำตาลสีดำเนี่ยหาซื้อได้เซเว่นนะแล้วก็ซีเจ
อ๋อ หรอ
จริง
ปิดผมขาวผมงอกได้ใช่ไหม
ใช่แค่ยี่สิบเก้าบาทเอง
อ๋อ อุ้ยเลิศจังเออ
อืมเนี่ย ถ้าไม่ทั่วไม่ถึงเนี่ยก็บีบเนี่ย
เออ
ดีกว่าถือด้วย
เออเข้าใจประดิษฐ์เนาะ
เออเนี่ยดูดิ
เออเข้าใจทำแฮ
ลองไหมล่ะ
เออ
ลองไหมล่ะ
ไม่เอาอ่ะ เดี๋ยวไปทำเองดีกว่า
เอาไปหมดเลยนะ
เออ